วันนี้ผมเอาโปรเจคเตอร์ซัมซุงนะครับมา ส่งให้หลวงพี่ที่บุรีรัมย์นะครับ ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่
พี่สมพงษ์พี่สมพงษ์
แล้วก็ กำลังกำลังทดสอบ ใช้เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ต่อสัญญาณเข้าตรงนี้ แล้วก็ฉายเข้าสู่จอนู่นเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ซัมซุงตัวนี้ครับ มันเป็นที่เครื่องอ่านนะครับ เครื่องเครื่องอ่านแผ่นเครื่องเล่น ดี วี ดี มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว มันก็จะติดติดขัดขัดนะครับ อ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือค้างนะ เดี๋ยวผมจะกด next ไปเลย นี่ครับ ตัวหนังสือเห็นไหมมันหยุดมันเครื่องเล่น ดี วี ดี มันไม่ค่อยอ่านแล้ว มันเก่าแล้วเนาะ
หลายปี
อืม กด next ไปแล้ว มาดูกันสิ อ่ะนี่ อ่านี่นะครับ ก็เครื่องเล่นเป็นที่เครื่องอ่านนะครับ เครื่องอ่านแผ่นมันก็แผ่นก็เก่าๆหน่อย มันก็จะอ่านไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ
ฉันชื่อมีน เป็นนักวิจารณ์อาหาร
นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่
ผู้ชายคนนี้ชื่อแทน
ในโทรทัศน์ใช้ได้ไหมเนี่ย
เราเป็นแฟนกัน
อะไรนะครับ
ในโทรทัศน์ว่ามือถือ
เขารักการทำอาหาร
มือถือก็ต้องหาอุปกรณ์แปลงเหมือนที่ผมเคยเอาคลิปลงนะครับ นี่ต้องเอามาเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้
ตัวนี้
เอ่อเสียบตรงนี้แล้วก็เสียบไฟเลี้ยง เสียบตรง เหมือนปลั๊กไฟเหมือนเสียบโทรศัพท์เราได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องต้องซื้ออุปกรณ์ครับ ต้องซื้ออุปกรณ์
จะขอมีนแต่งงาน
มาลองลองเสียบดูนะ
ของมือถือ
ครับของมือถือ นี่นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ
กวนประสาท แต่ก็น่ารัก เราก็มีทะเลาะกันบ้าง
ทดสอบเอาโปรเจคเตอร์
แต่เราก็ไม่เคยห่างกัน
ซัมซุงนะครับ ตัวนี้มาส่งให้หลวงพี่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่หลวงพี่นะครับแม่ <laughs> หลวงพี่บอกว่าเคยฉายหนังกลางแปลงมาก่อนนะครับ
ประสาทอะไรอีก
นี่ครับ